วันนี้เรามาดูวิธีการแพ็คเครื่องตัดไม้นะครับ กระทิงดำ5800ว่าการแพ็คส่งของเราเป็นแบบไหนลองดูนะครับ ขั้นแรกเราก็ ต้องเช็คของให้ลูกค้าก่อน เปิดดูว่าสีตรงรุ่นไหมลูกค้าสั่งสีดำวันนี้ เราก็ออกมาเช็คดู อะไรอยู่ครบไหม โซ่ นี่สีดำ นะครับ ถ้าเราได้สีดำมาแล้ว เราก็ เอามาดู เครื่องดึงได้ดีไหม ดึงดีสวิตช์ปิดเปิดดี มือโชดคันเร่งอะไรเงี้ยปกติดีแล้วเราก็เอาลูกยางตัวนี้ออกให้ลูกค้าหน่อยหนึ่งเผื่อลูกค้าบางทีเอาไปก็ ลืมแกะไปเติมน้ำมันติดเลยบางทีมันก็น้ำมันท่วมไปเลย เหมือนมีอะไรปิดปากคาบูไว้ครับ เราก็เอาออกให้ลูกค้าไป ตัวนี้เราเอาทิ้งเลยเผื่อลูกค้าไปถึงไปดึงก็ได้นั่นเลย โอ้
ได้ใช้งานได้เลยเฉพาะรุ่นนี้ใช่ไหมที่มีลูกยางอันเนี้ย
ใช่ เฉพาะรุ่นนี้แหละครับที่มีลูกยางรุ่นอื่นก็ไม่มี
อืม
บางทีก็ถ้า ไม่ได้เอาออกไปก็ ลูกค้าก็เอาไปดึงไม่นั่นส่วนมากผมก็จะเอาออกไปหมดแล้วครับ กันพลาดไว้เดี๋ยวเผื่อลูกค้าไปดึงแล้วมันไม่ติด แค่นี้แหละครับ เราก็ ปิดฝา แล้วก็ เตรียมตัวแพ็คเช็คพวก โซ่ นี่ ก็จะมีบล็อกหัวเทียนแถมให้นะครับแล้วก็หกเหลี่ยม2ตัวไขควง ตะไบรับคมโซ่อันนี้เขี้ยวเสือล็อกไม้ แล้วก็มีโซ่ที่ใช้กับ บาร์ตัวนี้นะครับ12 นิ้ว หัวจักรเนี่ยครับโซ่เราก็มีให้ชุดหนึ่ง แล้วก็เครื่องมืออันนี้ที่ว่าเมื่อกี้มีอันนั้นชุดหนึ่งแล้วก็คู่มือ แล้วก็กระบอก ตวงน้ำมัน น้ำมันเราก็ใช้เบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ก็ได้ ผสมออโตลูปก็ อัตราส่วนก็25 ต่อ 1 หรือ 2 ก็ได้ถ้าเร่งเยอะๆก็2ไปเลยครับ
สองฝา
ครับแล้วก็ตัวนี้ฝา จานคาร์ด รุ่นนี้สวยงามนะครับสีดำนี่ชุดคาร์ด ทำมาอย่างดีอะไรก็หาง่ายนะครับรุ่นนี้ สวยงามมากครับขายดีด้วยครับ แรงมากเร่งนี่ติดมือเลยครับ แต่วันนี้ไม่ได้ติดให้ดูครับเพราะว่าเอาไปส่งลูกค้าเดี๋ยวเติมน้ำมันเข้าไปมันจะเยิ้ม เราดูอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ ดึงได้อะไรปกติ เราก็แพ็คส่งให้ลูกค้าอย่างดี แล้วเราก็แพ็ค ใส่ถุงให้ลูกค้า นี่นะครับ การแพ็คของเราก็ กันกระแตกนะครับของมาเสียหายมามันก็แพงนะครับ เราก็ต้องรับผิดชอบให้ลูกค้าอีก
รองหนึ่งชั้น
ขั้นแรกเราก็เอา
กระดาษแข็ง
เพื่อความปลอดภัยนะเราก็
หนา5ชั้นรอง
ทำให้มันดีที่สุดแหละครับ ส่งให้ลูกค้าไปก็ จะได้ไม่เราก็ต้องรับผิดชอบด้วย นี่ก็เอาใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ ทีทำคนเดียวมันก็ลำบาก มันการแพ็คนี่บางทีก็ต้องใช้2คน เริ่มใส่เข้าไปอย่างนี้ลงล็อกมันแล้ว แล้วก็เอากระดาษตัวนี้กั้นไว้ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ของไปถึงมืออย่างดี ไม่มีแตกหัก ป้องกันไว้นี่รองไว้ก่อน เราต้องเอามาเช็คแล้วก็เอามาแพ็คใหม่หมดทุกอย่างนะครับ นี่บาร์เป็นหัวจักรนะครับ12 นิ้ว ใส่วางคู่กันไปอย่างนี้ แล้วก็เอากระดาษมาล็อกข้างๆอีกทีเพื่อความ การเดินทางไกลบางทีกล่องมันก็แตกง่าย เราก็ต้องล็อกเสริม
เสริม
กันมันยุบ ใส่ข้างละหนึ่ง ข้างละ1แผ่น ตัวนี้น่าจะหนาไปเดี๋ยวเราตัดออกมา กันกล่องมันยุบ ตัวนี้มานิดนึง
กันกระแทกกันสีกันอะไร
กันสี กันท่อตัวนี้มันมากระแทกโอ้
เดี๋ยวถลอก
นิดนึง ใช่
เดี๋ยวเรา แพ็ค
ลูกค้าก็ ไปถึงก็จะได้ ไม่เสียหาย จะได้ไม่เสียอารมณ์
เดี๋ยวแพ็ค กระบอกน้ำให้
กระบอกน้ำตัวนี้ เดี๋ยวเอาอันนั้นมาแพ็ค
เบอร์
ครับน้ำเราก็ไอ้กระบอกน้ำมันเนี่ยครับเราก็ห่อให้ลูกค้าอย่างดีหน่อย ก็ให้ดูใหม่ๆหน่อย ครับครับเรียบร้อย ไม่มีลืมอะไรปิดเลย ครับ คนเดียวก็ยากนิดหนึ่งแต่ก็ทำได้ แล้วก็พันผ้าเทปนะครับจนรอบกล่อง กันแตก เดินทางไกลมันก็ต้อง พันดีนิดนึง พันไม่ดีของก็เสียหายได้ กล่องแตกขึ้นมาก็บางทีไปถึงมือลูกค้าก็ยับ ถ้าช่วงนี้โควิดก็ การขนส่งก็จะช้านิดนึง จากปกติ2วันก็อาจจะเป็น 3-4 วัน แต่ลูกค้าสั่งมาเราก็จะส่งให้เลยนะครับ สินค้าเรามีตลอดครับ มาถึงตรงนี้เราก็จะมีสติกเกอร์กันแตกนะครับ พันจนรอบ เพื่อ เตือนพนักงานขนส่งว่าให้ระวังไว้นะครับ กันระวังของแตก พันให้อย่างเยอะเลยไม่ได้เปลืองไม่ได้กลัวเปลืองผ้าเทป สนใจก็ โทร 0809099827 สั่งซื้อได้ครับ เราจะส่งให้ทุกวัน เดี๋ยวหรือว่าจะซื้อในลิงก์ของ ราซาด้า และ Shopee ผมก็จะทิ้งไว้ข้างใต้นี้ด้วย เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จ เดี๋ยวก็จะนำไปส่งให้ลูกค้าเลย ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบ